ราคา skin จั่วไปมันจะมีอยู่สามราคานะ หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ร้อย สองพันเจ็ดร้อย แนะนำว่าถ้าจะซื้อเนี่ยให้ซื้ออันที่เป็น หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ เพราะว่ามันจะได้ในส่วนของธงได้ในส่วนของกรอบชื่อนะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของตัวรูปปั้นในหมวดเขตแดนเนาะ skin จั่วไปเดี๋ยวผมหาก่อน จั่วไป อันนี้ skin นี้โคตรสวย ผมบอกเลยว่าสวยมากๆ แบบสุดอะ skin นี้สุดจริง แต่ว่าถ้าเทียบกับเมล ถ้าเทียบกับเมลส่วนตัวผมยังชอบเมลมากกว่านะ แต่ถ้าความอลังนี่ก็อาจจะต้องยกให้จั่วไปครับผม เออเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของรูปปั้นในเขตแดนก่อนแล้วกันเนาะ วางรูปปั้นไว้ไหนดีอะ คือไม่อยากไม่อยากย้ายเมลออกอะ เอาเอารูปปั้นไว้ด้านซ้ายแล้วกันเนาะ ของตกแต่งอันนี้อันนี้อันนี้อืมไม่รู้อะมาดูไม่ค่อยเข้าเนาะพอแบบตัวจั่วไปจริงๆอะด้านนอกมันเป็นสีฟ้าๆเนาะมันก็เลยแบบดูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่กับสีขาวเป็นสีขาวทองอะแบบถ้าเป็นเมลอย่างเงี้ยเมลคือด้านนอกมันก็เป็นสีขาวทองอยู่แล้วเนาะพอมาเป็นรูปปั้นมันก็เลยแบบดูดีอะเออ ก็ อืมเมลเมลก็ยังที่สุดอยู่ดีนะเออ โอเคนะครับแล้วก็มาเรื่องกรอบเนาะกรอบรูปกรอบรูปเปลี่ยนโอเคเปลี่ยนตรงนี้เนาะ กรอบโปรไฟล์เอ่ออันนี้อันนี้ก็ลองดูตรงนี้ได้นะส่วนตัวผม อืม ของจั่วไปน่าจะเท่กว่าปะใช่ไหมลองเมลใช่ครับเมลเมลคือที่สุดนะแต่ถ้ากรอบถ้ากรอบรูปผมมองว่าอันนี้สวยกว่านะให้อันนี้แล้วกันนะ ก็เรื่องของธงธงของเมลธงเมลอันนี้เนาะธงนี้ กับธงอันนี้โอ้โห เชื่อผมว่าเมลสวยกว่ามากเลยอะ อันนี้มันดูแปลกๆอะไม่รู้ดิ เออ ผมผม ยังไงยังไงธงนี้ก็สวยกว่านะเออ ธงนี้มันดูจืดๆอ่ะมันดูแบบไม่อลังการตาม skin มันเลยอ่ะ อันนี้ดิโหอลังการตาม skin นะ แต่ว่าแต่ว่าวันนี้วันนี้ถือว่าใส่หน่อยแล้วกันใส่หน่อยแล้วกันไหนๆก็มารีวิว skin จั่วไปแล้ว โอเคก็เดี๋ยวไปเล่นจั่วไปกันเนาะเดี๋ยวผมพูดอีกรอบนึงแล้วกันนะครับว่าแท่นบูชาที่ผมจะใช้เนี่ยผมใช้เป็นแท่นบูชาช่างตีเหล็กสิบห้าแล้วก็แท่นบูชานักเวทสิบห้านะครับ จั่วไปเนี่ยเอาเป็นตัว awake ด้านซ้ายมาเนาะแล้วก็ที่เหลือรอบข้างก็จะเป็นตัวของฮีโร่ล็อกนะครับเพื่อเรียกจั่วไปให้ได้ดาวสูงๆตั้งแต่ตาแรกนะในส่วนของสมบัติสมบัติประจำแท่นเวทตัวสมบัติชิ้นนี้ก็จะทำให้ตัวจั่วไปเนี่ยสามารถเติม mana เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับผมคู่กับแท่นบูชาเวททั้งหมดสิบห้านะคือทำให้จั่วไปนี่เก่งมากๆเลยครับผมตัวต่อมาเนี่ยก็คือตัวของเครื่องหมายทหารชั้นสูงครับตัวจั่วไปเนี่ยมันเป็นตัวที่ damage ตอนแรกก็เวอร์อยู่แล้วนะพอใส่ตัวของเครื่องหมายทหารชั้นสูงไปเนี่ย damage คือปิดศัตรูได้ง่ายมากๆเลยครับก็แนะนำเนาะว่าใช้ได้นะครับผมชิ้นนี้หรือไม่ก็ถ้าใครที่ต้องการจะ play safe หน่อยแบบว่าไม่ต้องการให้จั่วไปโดน ซี ซี ตายนะครับบางครั้งก็จะอาจจะใส่มาเป็นตัวของโล่ของนักรบก็ได้นะชิ้นนี้ก็โอเคเหมือนกันอีกชิ้นหนึ่งที่จะทำให้จั่วไปเนี่ยเติม damage ได้ดีมากๆเลยนะครับคือตัวของหน้ากากภาพลวงตาครับผมสามารถกรอบตัวของจั่วไปได้หนึ่งตัวเนาะก็เซตก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปเล่นกันเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวจบตานี้เดี๋ยวผมเล่นจั่วไป skin ที่เป็นไฟให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะเพราะว่าเผื่อใครที่ไม่มีเงินจริงๆแล้วเนี่ยแต่อยากจะเล่นจั่วไปนะครับเฮ้ย เฮ้ย skin โคตรสวยตอนเรียกตอนเรียกโคตรเท่เฮ้ยตอนรวมก็มีสายฟ้าช็อตด้วย เออ เท่จริงเท่จัดอะ นี่นะฟันปั๊บปั๊บโอ้โหไม่ฟับฟับเท่าไหร่เลยเจอมอนตัวเดียวเนาะก็เดี๋ยวผมพูดให้จบก่อนนะเมื่อกี้คือ skin ตัวของจั่วไปที่เป็นไฟนะครับเผื่อใครไม่มีเงินประมาณพันหนึ่งพันสี่ร้อยเนี่ยก็ไปซื้อ skin นั้นก่อนก็ได้นะใช้แค่เพชรซื้อครับผม นี่นะโหโคตรเท่ เชี่ยอลังการจัด เท่จัดอะเอาดีวะชึบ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  โหแต่ว่ามันมีชนะการต่อสู้มาบังอะมองเห็นไม่ค่อยชัดเลยอะ ชึบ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  อะโอเคโอเคเกือบเกือบตายเกือบตายเกือบตาย เอ่อเอาหนังสือมาแล้วกันเนาะขอจั่วไปสักหนึ่งดาวเงินก่อนแล้วกันนะครับอืมประมาณนี้ปั๊บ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  เฮ้ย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 โอเคเกือบเกือบเนี่ยคือเซตนี้ข้อเสียคือมันมีโอกาสตายสูงนะครับถ้า damage เราปิดไม่ทันเนาะ ถ้าใครออฟสมบัติไม่สูงหรือว่าถ้าใครแบบว่ามีจั่วไปที่เลเวลไม่ได้สูงมากเนี่ยไปเล่นตัวของโล่อาจจะดีกว่านะครับเอามาแทนตัวของตาทหารเนาะ อืมแต่ว่าเซตนี้คือมันสะใจกว่านะมันฟันทีเดียวหายหมดอะ เออทุกคนได้ยินเสียงเกมกันปะผมอยากรู้ เสียงเกมมันเบาไปปะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย skin มันมีเอฟเฟกต์เสียงโคตรดังเลยนะ อืม นี่ปับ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 หายหมด เฮียโคตรเท่ เท่เท่เกินอ่ะเอาจริงปะผมว่า มันดูอลังการกว่าเมลเยอะเลยนะเพราะว่าเมลมันจะแค่แบบเป็นลำแสงตรงไปแล้วก็ตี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 ใช่ไหมอันนี้คือมันแบบมันฟันไปทั่วครับ skill มันอะ เชี่ย โคตรเวอร์โคตรเวอร์ skin มัน ชิบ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 แล้วเหมือนว่าเวลาอัพเต็มเนี่ยอัพตัวของจั่วไปเป็นดาวลุงเนาะดาวลุงอะมันจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ด้วยนิดนึงนะครับก็คือหน้าจอเราจะสั่นนะครับถ้าเล่นในมือถือเหมือนน่าจะมีสั่นด้วยมั้งอันนี้ผมจำไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่าหน้าจอเราจะสั่นแรงมากเลยนะ ต้องต้องลองดูต้องลองดูแต่ว่าตอนนี้เวลยังไม่ตันนะครับ เอ้ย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 โอเคเกือบ เกือบนะเกือบ โอ้ยแต่ damage ทำไม damage ไม่พออ่ะปกติผมเล่น damage แบบหายหมดเลยนะเอาจริงปะตรงเนี้ย ไม่ไม่ค่อยได้ตีเยอะแบบนี้นะปกติ อืมโอเคได้หนังสือมา อ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าธนูผมน้อยด้วยแหละ ตัวจั่วไปเนี่ยการใส่ธนูนะครับค่อนข้างจะสำคัญนะแม้ว่าจั่วไปจะเป็นตัวที่เน้นใช้ skill ได้รัวๆอยู่แล้วนะ การใส่ธนูนะครับจะสามารถเพิ่มความเร็วในการใช้ skill ได้เนาะตัวจั่วไปเนี่ยระหว่างใช้ skill นะครับจะเพิ่มความเร็วขึ้นเนาะทำให้สามารถจบ skill ได้เร็วขึ้นด้วยนะครับผม ก็จะทำให้มีโอกาสโดนขัดน้อยลงเนาะ การที่เราไม่ใส่ธนูเลยกับใส่ธนูมา หนึ่งชิ้นเนี่ยที่เป็นชิ้นตันนะครับถือว่าแตกต่างกันมากนะครับผมถ้าจะเล่น อันนี้ผมขออัพแล้วกันนะคือจริงๆมันไม่ต้องอัพหรอกแต่ผมอยากให้เห็นจั่วไปตอนดาวตันนะครับผมว่าเอฟเฟกต์มันประมาณไหนเนาะ อืมอันนี้รวมๆไปก่อนแล้วกันนะ มันลกที่อ่ะ โอเค นี่เรียบร้อยมาจั่วไปผม นี่นะปุ๊บปุ๊บโหโดน stun เนี่ยหน้าจอสั่นโคตรเท่ โคตรเท่เอาดิวะ แบบอลังการกว่าเมลเยอะเลย เอ้ยแล้วทำไมโดนตันน่ะยี่โดนตันเฉยเลยเกิดอะไรขึ้น อืม โอเคประมาณนี้น่าจะฟันฟันบอสที่เดียวตายเนี่ยโคตรแรงนะเซตนี้ แรงแบบแรงเวอร์ๆอันนี้ให้ดูหน่อยแล้วกันปุ๊บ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  เวอร์จัด แล้วแบบหน้าจอสั่นอะกึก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  เชี่ยเท่เกิน บอกเลยใครใครมีเงินใครเงินเดือนออกอ่ะเดือนหน้าแนะนำซื้อเลยครับผม <laughs> ไม่ก็เก็บเงินค่าขนมซื้อก็ได้นะแบบดูดิ เชี่ยอลังการเกินเดี๋ยวผมให้ดู skin เก่าก่อนแล้วกันนะที่เป็น skin พาร์ทนะครับผมเพื่อใครที่ อยากจะเล่นจั่วไปมากๆอ่ะแต่ไม่มี skin ดีๆจริงๆนะก็คือ skin ใหม่เนาะ skin God ไม่มีเงินซื้อก็แนะนำครับจั่วไปตอนนี้มีขายอยู่ด้วยนะครับผมในร้านค้าอีเวนต์เนาะก็มาซื้อได้นะครับสองร้อยเก้าสิบแปดเพชรนะถ้าจะไม่ผิด เพราะว่าจริงๆ skin นี้เนี่ยก็เอาจริงๆถ้าไม่ได้นับเรื่องเอฟเฟกต์ความอลังการกับการสั่นอะไรพวกนี้ผมมองว่าก็เทียบพอจะเทียบกันได้อยู่นะ อืม คือไม่ได้ต่างกันมากครับผม อืมไออย่าเปเราเปคนเดียวพอโอ้โห หนักและหนักและหนักเอาการ อืมเท่มากครับใช่ครับ ผมเอาแค่ skill อย่างเดียวดีกว่า <laughs> ครับผม ตัวไหนมาก่อนก็ได้ไม่ใช่เอวานอ่ะอืมเอาจริงๆเอวานผมมองว่า คงอีกนานอ่ะเนื่องจากตอนนี้มันก็เริ่มเพลาๆไปแล้วปะความคิดของตัวมันอ่ะ เพราะว่าจริงๆตัวที่เคลียร์สิบขีดสิบห้าที่ฟาร์มได้ดีๆคีดันก็ดีกว่านะในตอนนี้ อืม ชองอาก็ดีกว่าด้วย โหโดนตันชีพหาย <laughs> ชีพหาย เอาเอาธงมาก่อนแล้วกัน ชีพหายจริง โอเคโอเคโอเค อืม ได้เวลาเกพี่แล้วเดี๋ยวครับไม่ไม่ไม่ใช่เวลาครับไม่ใช่เวลาครับ <laughs> ไม่ใช่เวลานี้แน่นอนครับผม อย่าเกผมเลยครับ อืม โห เอาจริงป่ะคืออยากได้ธนูมากเลยนะตอนนี้เพราะว่าจะได้ skill เร็วๆครับมันจะได้จบไวๆไวๆเนาะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยลืมลืมผสมกลายเป็นสองดาวเงิน โอเค ปั๊บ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 เนี่ยเอาจริงๆปานเพลิงก็เท่มากเลยนะ คือคือไม่ต้องเป็นปานสายฟ้าปานเพลิงก็พอนะถ้าใครไม่มีเงินจริงๆอ่ะ สองร้อยเก้าสิบแปดเพชรเองนะ โอ้โอ้จริงๆเมื่อกี้ได้ของดีทำไมไม่เอามาวะ เออชิบหายยาโอเค เนี่ยพอเราเปลี่ยน skin ปุ๊บแบบ เออ skin นี้ไม่แบกเราเลย skin ใหม่โคตรโหด ใส่ skin แล้วทรงพลังกว่าเดิมนะ อืม โอโอเค เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมโดนตันอ่ะ เอ้ย คือคือจั่วไปอ่ะ ปัญหาหลักในปัจจุบันมีแค่อย่างเดียวเลยนะครับเรื่อง damage อ่ะมันค่อนข้างจะล้นมากเลยนะตอนนี้ ปัญหาหลักคือโดน stun ได้นี่แหละ <laughs> ที่ทำให้ตัวมันไม่ได้เก่งจนสุดมากนะครับผม ใน arena อย่างเงี้ย arena แบบว่าเจอทีมถึก stun นะครับก็ยังแพ้เนาะเพราะว่าบางที damage มันไม่พอนะครับผม skin มีผลต่อดวงก็ใช่ครับผม มีมีเพิ่มมีบวก luck ครับมีบวก luck ยี่สิบ ไม่ใช่แล้วผมว่าไม่น่าใช่ เอ้ย โอ้โหเกือบเชี่ยทำผมใจหวั่น หวั่นใจดิใจหวั่นเลยวะคืออะไรวะ <laughs> อาการหนักนะ อืมอันนี้ไม่เอาเนาะดาบไม่ได้ใช้นะครับสวยดาวตันแล้ว แต่ว่าดาวตันมันไม่มีเอฟเฟกต์ skill สั่นเนาะพอใช้ skill อ่ะ มันก็เลยจะเทียบกับ skin ใหม่ไม่ได้นะ skin ใหม่เท่กว่าเยอะ แต่ก็นะ มันไม่รู้ดิผมบอกว่า ใครไม่มีเงินก็ต้องใช้ skin นี้จริงๆนะ skin นี้มันเท่มากอะ หวั่นไหวเออหวั่นไหว เปิดหน้าอกด้วย โคตรหล่อเท่ โอเคได้คาถามาก็ยังดี รอบเดียวปุ๊บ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 หาย โคตรแรง โอเคเดี๋ยวไปเล่นที่ arena ดีกว่าตอนนี้บอกเลยนะถ้ากด arena ไปอ่ะเจอสามในสามทีมที่ผมจะใช้เนี่ยผมจะเปลี่ยนนิดนึงเนาะก็คือเปลี่ยนในส่วนของเอาแท่นบูชานักเวทมาเป็นสิบห้าแท่นบูชาฮีโร่สิบห้าในส่วนของสมบัตินะครับก็จะใช้เป็นส่วนของโล่ของนักรบแทนตัวของตราเนาะเนื่องจากมันมีโอกาสเจอ ซี ซี เยอะนะครับแล้วก็ save ชีวิตจั่วไปนิดนึงเนาะก่อนที่จั่วไปจะได้เริ่มไล่ skill นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เก่งในตาแรกประมาณนึงนะครับก็คือตัวของคีดันตัวของวิกตอเรียแล้วก็ตัวของมาลาครับตัวของแฮรังกับตัวของลูเนียเนี่ยเอามาเสริมเอามา sup นิดหน่อยนะแต่จริงๆก็อาจจะไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับผม แค่ติดมาเผื่อนะ อืม ก็อันนี้เนาะ ไป เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว อย่าบอกนะ เออนะอย่าบอกนะโอเค ผมผมขอออกเกมเลยผมขอออกเกม ผมไม่อยากไม่อยากเห็น skin นี้อีกแล้วครับลืมเปลี่ยน skin แล้วผมเอาเอาเมลติดไปด้วยเลยดีกว่าอืมเมลอยู่ไหนวะเมลผมจำได้ว่าผมใส่ skin จอมมารอยู่นะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ นี่นี่นี่ skin นี้ skin นี้ skin โอเคเราใส่แทนแฮรังแล้วกันใส่แทนแฮรังเนาะเออเอ่อไม่น่ามีอะไรผิดพลาดแล้วนะ โอเคไป โหแต่ว่าแบบเสียดายอ่ะอันไอทีมเมื่อกี้คือโคตรดวงดี ไม่รู้ว่าเฮ้ย เฮ้ยเมลผมผมว่าเมลอ่ะใส่เมลมามันมี buff skin god จริงนะเรียกออกมาแล้วได้สองดาวทองแดงอ่ะ โคตรดีอ่ะอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอ่ออยากได้ขยายจริงๆจริงๆมันไม่มีอะไรดีเลยแหละในนี้ ถ้าให้พูดตามตรงนะ เอาขยายกลุ่มมาแล้วกันเนาะ ว่า อยากได้จัวไปเยอะๆขอจัวไปมหาศาล เอ้ยออกมาหน่อย ไอ้แท่นฮีโร่ติดเยอะๆชอบนะ แต่จัวไปออกมาเยอะๆหน่อยจะขอบคุณมาก โอเคขาดจัวไปตัวเดียวตอนนี้ สวย นี่ไงแล้วจั่วไปเราดาวทองอย่างไว แล้วก็ใส่ลูเนียเพิ่มไปหน่อยละ ไป ปับปับปับเรียบร้อย อันนี้ไม่เอาแล้วกันนะ เอ่อโอเค ลงจั่วไป อืมให้มันได้อย่างนี้ เฮ้ย skin มันมี buff โหแล้วจั่วไปออกมาเยอะจัด ผมว่า skin มันมี buff จริงๆนะ ใครบอกไม่มีนี่ผมว่าไม่ใช่แล้วนะ แบบ buff ดวงดีจัดๆอ่ะ เฮ้ยเนี่ย แบบจั่วไปออกโคตรเยอะ ปับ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  ผมผมว่ายังไงก็ต้องยังไงก็ต้องซื้อว่ะ skin อะ ใครไม่ซื้อผมบอกเลยว่าเสียใจนะแถมไม่วนกลับมาแล้วด้วยนะครับผม skin god อะ โอเคอุ้ย โคตรดวงดีเชี่ย ดวงโคตรดี เฮ้ย ดวงดีไปเปล่า โหแล้วเรียบร้อยได้ตัวของลูเนียดาวทองด้วย จริงๆอ่ะใส่ตัวของวิกตอเรียไปก็ได้นะวิกตอเรียจริงๆก็เก่งนะครับผมแต่ว่าไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเป็นตัวหลักนะ เพราะว่าบางทีถ้ามันฆ่าไม่ตายแล้วมันยืนนิ่งอะครับมันไม่ได้ใช้ skill ต่อเลยเนาะ เออผมกะจะวางลูเนียเพิ่มตัวหนึ่งนะ โอเคประมาณนี้น่าจะไหวแล้ว เกราะเกราะคิงเหรอเกราะคิงใส่ให้จั่วไปตัวรองไปก็ได้ อืม ไม่ใช่ buff bug แน่ๆออกขนาดนี้เออเขาอาจจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ก็ได้แบบ skin แบบว่าเขาอาจจะหลอกว่าไม่ได้เพิ่มอะไรในการเล่นใช่ไหมจริงๆแล้วเขาอาจจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการออกตัวละครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออโคตรตึงนะโอ้โหน่าจะลงจั่วไปตัวกลาง เสียดายแต่ไม่เป็นไรพอได้อยู่ จั่วไปดาวตันสองตัวต้องมาแล้วปะ อันนี้เขาให้อะไรนะให้เกราะโหให้เกราะไม่อยากได้เลยวะ เออใส่ดาบใส่เกราะนี้แล้วเดี๋ยวใส่เกราะอันหลักให้ตัวนี้อีกอันหนึ่งนะ เนี่ยคือแบบพวกตัว skin god ออกเยอะมากเลยอะ อันนี้ใส่โอเค ไอ้เชี่ยดูดิผมผมว่ามัน buff ดวงจริงๆนะเว้ย แบบดวงดีมากๆอ่ะ เอาจริงผมไม่เคยเล่นแล้วดวงดีขนาดนี้มาก่อนนะตอนเล่นคีดันอะ เนี่ยเฮ้ย เฮ้ยผมว่าไม่ใช่แหละ ไม่ไม่ใช่เลยนะเว้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ใช่แหละ เฮ้ย อันนี้ขยายกลุ่มแล้วก็เดี๋ยววางดูเนี่ยเพิ่มเนาะผม ผมไม่เอาสมุดใส่แล้วกันนะอันนี้ ใส่ให้ตัวซ้ายน่าจะดีกว่าครับกลัวแบบว่าพอใส่ให้ตัวนี้เป็นดาวตันแล้วกลายเป็นจั่วไปไม่ได้รับผลของสมบัติแท่นเวทเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวเริ่มมาไม่ใช้ skill เลย เยี่ยไม่เอาเวอร์จัดอะดวงโคตรดี แนะนำเลยครับใครใครมี skin god สอง skin นะ เอาเอาเอามาเล่น arena ครับผม buff ดวง buff ดวง เออแต่ว่าวันนี้ผมคิดว่าน่าจะต้องจำใจเล่นโหมดใหม่สักตาหนึ่งนะเอาจั่วไปไปเล่นถึงมันจะค้างมากๆเถอะ <laughs> นี่ไงทีมเดียวกันเลยแค่ว่าเขาเปลี่ยนใช้เป็นตัวของจากฮีโร่สิบกลายเป็นตัวของความโลภห้าเนาะผมใช้เป็นตัวของฮีโร่สิบห้าเลยนะครับผม เออลองลองไปเจอเอ้ยนี่ไงนี่ไงทีมเดียวกันเลยลองเจอหน่อยละกัน มาดูว่าพี่ไปใครโหดกว่าของผมมี skin god แล้วของเขามีหรือเปล่าแค่นั้นแหละ อืมวางไว้อย่างนี้แล้วกันนะอยากฆ่าตัวของเอฟเขาก่อนอะ ถ้าฆ่าได้นะ จริงๆมันก็เอฟทั้งคู่ดีกว่ายนกับตัวมีซิลเออ <laughs> นี่ไงโอ้โหดูแล้วแล้วเขาเขาเอาอะไรชนะผมได้อะผมมี skin god แล้วเขาไม่มีอะ นี่ไง skin god ก็ต้องชนะอยู่แล้วโอ้โห ชอบตอนจอสั่นอ่ะโคตรเท่ใช่ครับโคตรเท่แบบเท่เฮี้ยเฮี้ยผมบอกเลยจอสั่นอ่ะ ปับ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 โอ้ยโอ้ยพี่ไปผมต้องเดินเยอะจัด อะไรน่ะโอเคไหวไหวไหว นี่ไงคือคือเขาไม่มีพี่ไป buff ดวง buff damage ไงของผมมีไงพี่ไป skin god อะ ฉับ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  นี่บอกเลยโคตรโหดโคตรอันตราย หรือจะสู้ ปับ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  จอสั่นโคตรเท่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนถือว่าถือว่าตาตาท้ายต่อให้ตาท้ายต่อให้อันนี้สุ่มเจอเนาะอันนี้ทีมจั่วไปไม่มีโล่ป้องกันเด็ดขาดเอ้ยเอ้ยอันนี้เขาทีมคีดันนี่หว่า จั่วไปชนะคีดันนะครับตอนนี้ก็ไปสู้ได้เนาะชิวๆเลยอืม อ้าวแหมไอ้ก็อวยเกินนิดนึงครับนิดนึง ปรับปรับปรับโอ้ชิบหายเมลเราแตกว่ะ เอ้ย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 โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว เกือบเกือบเกือบ damage เกือบพอนะ มาดูดีกว่าว่าใครจะโหดกว่าใคร ชับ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 นี่ไงชับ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  damage โคตรล้น ตัวคีดันมีลด damage สามสิบเปอร์ผมบอกเลยว่าพี่โจไปผมไม่หวั่นครับแค่นั้นแหละ ชับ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  ชับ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  โคตรเวอร์อะตอนเนี้ย เวอร์จัดเวอร์จริง ชับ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  เฮ้ยวันนี้ผมว่าวันนี้ขึ้น god ได้เนี่ยเอาจริงป่ะ เล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แบบต้องดูดีๆแบบเนี้ยทุกตาขึ้น god ได้เลยนะผมว่าถ้าถ้าไม่ไปเจอทีมถึก stun ที่เขาดวงดีเกินเหมือนกันอ่ะ อันนี้ทีมอะไรอันนี้ทีมเมลถึกโหทีมเมลถึกเราอาจจะลำบากหรือเปล่าแต่แต่ทีมนี้เราน่าจะสบายๆนะทีมยนสู้หน่อยแล้วกันอยากเจอยนยนคิดว่าไม่น่าไหวกับเรานะครับเราน่าจะปิด damage ก่อนที่มันจะได้ดูดเลือดเยอะนะ อืม ก็เดี๋ยวคงเล่น arena ถึงสักเท่าไหร่ดีสามสามทุ่มสิบแล้วกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวรีทีมอีกสักรอบหนึ่งอะอยากอยากขึ้นสักสองพันสองนะ แล้วก็อาจจะไปเล่นตัวของรอยแยกแล้วจากนั้นก็ไปเล่นตัวของโหมดใหม่ต่อ โอ้ยเอ้ยเอ้ยนิดเดียวโอ้มันดีเลือด โอ้เกือบ แบบเมื่อกี้ที่ไม่สู้ไปด้วยกันเองเพราะออฟเขาสองร้อยกว่าสินะเอ้ยไอเราก็พูดความจริงเฉย ไม่ครับไม่ครับเมื่อกี้ไม่อยากไม่อยากสู้โจไปด้วยกันแล้วนะเบื่อ เฮ้ย พี่จั่วเอาหน่อยเออเกือบเกือบ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราได้ออฟดูดเลือดในการใช้เวทอะ จั่วไปผมจะแข็งแกร่งกว่านี้เยอะเลยเพราะว่าไม่ต้องมาเสี่ยงอย่างนี้นะครับมันจะได้ดูดเลือดด้วย เชื่อเฮ้ยทำไม่ไหวจริงหรอ เฮ้ยมันเป็นแค่เอวหูยาวด้วย สู้พี่ไปผมได้ไงพี่ไปผมพระเจ้า เอาหน่อยพี่ไป ปับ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  เออนี่ไงโดนพี่ไปผมตบแค่นั้นแหละ เกือบแพ้ เอ่ออันนี้ทีมจั่วไปเหมือนกันอันนี้ก็ทีมจั่วไปเหมือนกันอันเนี้ยทีมถึก stun แนะนำว่าถ้าใครเล่นจั่วไปอย่าไปเจอครับสู้ไม่ได้นะ damage ปิดไม่ทันเอ่อสู้อันนี้ละกันสู้อันนี้ละกัน เราไม่รู้ว่าอันไหนโหดกว่ากันนะเพราะว่าต้องเข้าไปดูอีกทีแต่ถ้าผมมี skin god ก็ผมโหดกว่าครับแค่นั้นแหละแต่ถ้าเขามีเหมือนกันก็น่าจะแพ้ เพราะออฟผมกากกว่าเยอะเลยนะออฟสมบัติอะ เอออย่างน้อยตาแรกก็เก็บมาได้วะ ยังดียังดี ไหวพี่จั่วเราเอาไหว ไอ้เชี่ยเอ้ยสู้ไม่ไหวเลยอะ ไม่ไหวแบบ ไม่ไหวอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยได้ได้ได้ถือว่าหมัดต่อหมัดหมัดต่อหมัดหมัดแรกหมัดอยู่ จั่วไปจับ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  นี่ไงเจอหน้าจอสั่นผมเฮ้ย ไอ้เหี้ย ผมดูไม่รู้เรื่องผมสารภาพจริงๆเอ้ยชนะวะสารภาพจริงๆคือผมดูไม่รู้เรื่องนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แม่งฟันกันมั่วจัดอะ ไม่รู้จะพากยังไงเลยมันได้แค่ฉับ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 อะ แบบแล้วก็หน้าจอสั่นแค่นี้ อันนี้เอียน warp หลังเอียน warp หลังแล้วก็สู้ได้นะเอ่ออันนี้คีดันคีดันแบบแบบอะไรวะเนี่ยแบบกรอกเหรอไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะทีมนี้อันนี้ก็โคตรแปลกเลยเป็นทีมคีดันที่โคตรแปลกลองลองสู้เอียนก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าทีมนี้เป็น meta อยู่นะครับสมัยก่อนแต่ตอนนี้มันก็ค่อนข้างตกแล้วแหละเอียน ไป พรึบ โหมีป้องกันเด็ดขาดด้วยถ้ามีป้องกันเด็ดขาดอย่างนี้เราอาจจะสู้ยากด้วยเนาะ อืม ตาแรกน่าจะชนะชิวๆนะ damage เมลเราล้นๆตาสองเลยดิ ปับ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  เอาฟันปับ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  นี่แยะ โอ้เกือบเกือบเกือบดีนะดีนะไอเอียนอะมันโดน nerf ไปเยอะ ถ้ามันไม่โดน nerf ไปเยอะแบบเมื่อกี้ ตายนะครับบอกก่อนเนี่ยคือขนาดโดน nerf ไปเยอะผมยังเกือบตายอะโดนฟันทีอะ เป็นตัวไม่โคตรแรงเลยอะ แต่อย่าดูถูกมันตอนดาวเยอะๆแล้วกันครับดาวเยอะๆคือสู้ไม่ได้นี่ไง คือมันแค่ดาวทองผมก็เริ่มสู้ไม่ได้แล้วอะ ก็ตามสภาพนะครับ เอียนมันแรงเกินอะ แต่ถ้าอย่างนี้เราน่าจะไหวสวย เพราะว่าจั่วไปผมมันโดดไปโดดมาเนาะเอียนมันฟันไม่ค่อยโดนไป หาห้องนี่แหละหาห้องโคตรนานผมเล่นมาถึงแพทแล้วนะคือตอนแรกที่ผมหาห้องอะหาห้องประมาณ สองสาม นาทีนะไม่นานมากไม่รู้ว่าตอนนี้จะนานแค่ไหนนะครับผม
A few moments later.
อยากอยากได้ภรรยาแบบนี้ครับทำไข่ออมเล็ตให้อ่ะไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาคนนี้ครับไม่เอาคนนี้ โอ้ยมันไม่เจอจริง อันนี้รอบท้ายจริงๆหนึ่งนาที
Five minutes later.
เดี๋ยวไปเล่นจั่วไปรอแยกก็ได้วะ มันไม่เจอห้องอ่ะ ขอขอขอลองขอลองกดอีกสักรอบนึงนะลองกดอีกสักรอบรอสักสิบวิขอสิบวิขอสิบวิ ไม่เจอห้องผมไปจริง ไปแบบไม่รอแล้ว โอเคไม่เจอก็ไม่เจอวะ เออเศร้าว่ะจริงปะ